พี่น้องเอ้ย มาทำไมกันล่ะเนี่ย
มาเดินเล่น
มากันบ่อยหลายทิศหลายที่ผมเองก็ความจริงก็มายื่นที่นี่ไว้หลายเรื่องเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขากระโดงไม่ว่าจะเป็นเรื่ององค์อิงแต่ปรากฏว่าทุกเรื่องเงียบสนิท ไม่มีการขยับกระเยื่อนเลย นะครับแต่วันนี้เราก็มาในสาระที่สำคัญเพียงเพื่อต้องการให้องค์กรเหล่านี้เนี่ยทำหน้าที่ ในการตรวจสอบเพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่ามันตรวจสอบเรื่องการกระทำการทุจริตปราบปรามแล้วก็ป้องกัน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อทำแล้วต้อง ดำเนินการโดยพลันใช่หรือเปล่าพี่น้องเอ๊ะมันพลันหรือพัน มันพันวันหรือพัน ดูท่าแล้วมันน่าจะเป็นพันนะไม่ใช่พลัน เพราะว่ามันหลายวันเหลือเกินแล้วเพราะว่าพี่ชาญใจมายื่นไป 3-4 เดือนแล้วใช่หรือเปล่าพี่น้อง จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ขยับขยื่นเพียงแค่รับเรื่องพิจารณาอย่างเร่งด่วนแล้วก็ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นเองใช่หรือเปล่าพี่น้อง แล้วที่เหลือศาลก็จะพิจารณาเองใช่หรือเปล่า ทำไมทำแค่นี้ไม่ได้ มันเป็นองค์กรอิสระจริงๆคืออิสระจากประชาชน แต่ไม่อิสระจากพรรคการเมืองใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า มันรออะไรอยู่หรือรอการเมืองจะเปลี่ยนแบบไหนอะไรยังไงจะเอาใจนักการเมืองหรือเปล่าเพราะความล่าช้านี่มันสามารถสันนิษฐานได้ในหลายเรื่องใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต่อให้การเมืองมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็แล้วแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญปปช.ต้องพิจารณาใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องศีลธรรมจริยธรรมทางการเมืองใช่หรือเปล่า มันต้องพิสูจน์ให้มันชัดว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันไม่ถูกต้อง ต่อให้คุณเป็นนักการเมืองเป็นรัฐบาลหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือพ้นจากตำแหน่งไปก็แล้วแต่แต่ภารกิจบทบาทหน้าที่ที่คุณทำไม่ดีไว้นั้นปปช.ต้องพิสูจน์ให้สังคมได้เห็นใช่หรือเปล่า ว่าคุณทำไม่ดีเพื่อ ไม่ให้คนรุ่นหลังนักการเมืองรุ่นหลังนั้นทำเป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไป เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่รอว่าการเมืองจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงซึ่งวันนี้ ผมก็คิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยตาแจ้งแดงแก่แล้ว ว่าการเมืองที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาของบ้านเมืองได้ใช่หรือเปล่า ไม่ว่าปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองปัญหาอธิปไตยสินค้าราคาแพงวันนี้ มันไปไม่ได้แล้วในขณะนี้ ดังนั้นสิ่งที่เรามาในวันนี้ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนที่ตื่นรู้และเข้าใจ ในสถานการณ์และพี่น้องสื่อมวลชนที่พยายามที่จะถ่ายทอดนะครับส่งเสียงส่งสัญญาณส่งสาระไปยังพี่น้องประชาชนได้เห็นว่าวันนี้บ้านเมืองเราเจอกับอะไร พรรคการเมืองโน้นไปพรรคการเมืองใหม่มามันก็ตัวเดิมๆนั่นแหละใช่หรือเปล่า มันไม่มีตัวใหม่บางคนที่เป็นรัฐมนตรีมา16กระทรวงแล้วใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าพี่น้อง มันจะมีความรู้ความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอ พอสักพักเดี๋ยวพอไอ้พรรคโน้นไปนี่ก็จะเปลี่ยนสีพวกนี้เป็น อะไรมันเป็นคนหรือเป็นไส้เดือนคือไม่มีกระดูกสันหลังอ่ะ คือมันพร้อมที่จะไหลไปอยู่กับใครก็ได้ที่มีผลประโยชน์ใช่หรือเปล่า แล้วก็เป็นมาทุกรัฐบาลเป็นมาเกือบทุกกระทรวงแล้วกันนี้แล้วคำถามที่เกิดขึ้นแล้วประเทศดีขึ้นไหม ประชาชนดีขึ้นไหม แล้วเราจะเลือกพรรคการเมืองแบบนี้ต่อไปเหรอ เลือกหรือเปล่า เลือกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องพิจารณารวมทั้งองค์กรอิสระเพราะว่าท้ายที่สุดพอนักการเมืองมาพรรคการเมืองมาเลือกสสก็มาเลือกสวก็มาท้ายที่สุดกระบวนการเหล่านี้เป็นคนคัดสรรองค์กรอิสระใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเพราะฉะนั้นวันนี้ปปช.ถ้าจะให้มันโปร่งใสตรงไปตรงมาทำหน้าที่ตามบทบัญญัติของกฎหมายปปช. 2542 ที่กำหนดให้ตรวจสอบกระบวนการการกระทำอันไม่สุจริตในทุกๆเรื่องในหลายๆด้าน เพราะนั้นก็ต้องทำหน้าที่อย่าปล่อยให้พี่น้องประชาชนมายืน กลดาแล้วก็ปลุกเร้าให้ท่านทำหน้าที่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยท่านก็มีหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วเหมือนกับที่หลายท่านพูดว่าเราไม่ต้องการที่จะดำเนินคดีกับปปช.ใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าแต่เราต้องการให้ปปช.นั้นทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านใช้ที่ท่านกินเงินเดือนนั้นเป็นภาษีอากรของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้าพี่น้องประชาชนทั้งหลายก็ต้องตระหนักและก็ต้องเข้าใจ นะครับแล้วก็สิ่งที่เรามากันในวันนี้เนี่ยอย่างที่เรียนก็คือว่าความจริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องเหนื่อยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาความจริงคนเหล่านี้ต้องรู้จักหน้าที่ดีใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรื่องของตัวปปช.เองนะครับเรื่องจริยธรรมอันนี้ก็เป็นปัญหาถ้าไม่ทำหน้าที่ใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ตรวจสอบนักการเมืองไร้ศีลธรรมไร้จริยธรรมดังนั้นโอกาสต่อไปเราอาจจะเรียกร้องต่อองค์กรอิสระก็ได้ใช่หรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้ทำหน้าที่ในสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นอยากฝากถึงพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกคนเราช่วยกันทำหน้าที่พี่น้องที่รักทั้งหลายเพราะวันนี้เนี่ยเราคาดหวังจากใครไม่ได้ วันนี้เหลือที่เดียว ที่เราเรียกชื่อว่าองค์กรอิสระมันมีหลายองค์กรด้วยกันแต่เอาก็จริงๆแล้ววันนี้พวกประชาชนก็ส่ายหน้า หันหน้าหนีว่าที่สุดแล้วมันไม่ได้อิสระจริงใช่หรือเปล่า มันไม่ได้ทำหน้าที่จริงใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราเหนื่อยไหมพี่น้องถาม เหนื่อยไม่เหนื่อย เหนื่อยไม่เหนื่อย ท้อไม่ท้อ เสียงค่อยยัง ท้อไม่ท้อ ท้อไม่ท้อ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ประชาชนไม่มีทางเลือกอื่นหรอกพี่น้องที่รักทั้งหลายชีวิตเราก็เท่านี้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าท้ายที่สุดก็ต้องตายใช่หรือเปล่า ชีวิตก่อนตายท่านจะทำอะไร วันนี้พวกเราทุกคนได้ทำหน้าที่แล้วใช่หรือเปล่าพี่น้อง เราไม่มีเงินเดือน เรามาโดยไม่มีใครจ้างใช่หรือเปล่าแต่เราเห็นว่าบ้านเมืองมีปัญหา เราเห็นว่าถ้าปล่อยให้ประเทศชาติไปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเราจะไม่มีชาติที่จะส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังใช่หรือเปล่า ชาติในความหมายก็คือแผ่นดิน นะครับวัฒนธรรมจารีตประเพณีทั้งหลายรวมทั้งองค์กรหลักสามสถาบันของเราคือชาติศาสนาและ พระมหากษัตริย์ใช่หรือเปล่าต้องดำรงอยู่ในแผ่นดินไทยใช่หรือเปล่าพี่น้อง ดังนั้นนักการเมืองพรรคการเมืองทั้งหลายวันนี้เขาไม่ได้ทำหน้าที่นี้ พี่น้องสังเกตได้ในเวทีในการถ่ายทอดสดในรัฐสภาปากเขาอ้างประชาชนโน่นนี่นั่นสารพัดประชาชนเดือดร้อนอย่างโน้นอย่างนี้จะแก้ไขปัญหาสารพัดแต่ท้ายที่สุดมันแก้ยังไงวะ ยิ่งแก้ไปคนยิ่งจนลงไปเรื่อยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า อย่างนี้แสดงว่ามันไม่ใช่แล้ว ดังนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับการที่เรามาทำหน้าที่ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ รัฐธรรมนูญมาตรา144ที่เขาเขียนไว้ชัดอันนี้คือความไม่เอาไหนไม่ตรงไปตรงมาเอาเงินเข้าไปแล้วแล้วก็ไม่คืนใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่า เอาเงินแบงก์รัฐไปแล้วก็ไม่คืนใช่หรือเปล่า มันไม่ใช่แค่ 35,000 บาทนะ ไอ้นี่มัน 35,000 ล้านนะใช่ป่ะพี่น้อง เราคิดดูดอกผลมันเท่าไหร่และที่สำคัญก็คือว่าประชาชนที่ฝากเงินกับธนาคารเหล่านี้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง เขาก็เกิดความสั่นไหวว่าที่สุดแล้วเงินเหล่านี้จะได้คืนหรือเปล่าใช่หรือเปล่า นักลงทุนที่มาลงทุนในประเทศไทยถ้าราคาเป็นแบบนี้เขาจะเชื่อมั่นระบบธนาคารไทยได้อย่างไรใช่หรือเปล่าเมื่อนักการเมืองเข้ามาแทรกแซงกระบวนการในการดูดเงินไปจากระบบ ดังนั้นมันไม่ใช่แค่เอาเงินไป 35,000 ล้านแต่ความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจการทำธุรกิจของประชาชนรวมทั้งลงทุนทั้งหลายเนี่ยก็จะสั่นไหวสั่นคลอนไปด้วยใช่หรือเปล่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ แล้วเราไม่รู้ว่า 35,000 ล้านบาทนั้นเนี่ยมันจะได้คืนมาหรือเปล่า ไอ้รัฐบาลนี้ไป ถ้าเกิดว่ามันไม่รับผิดชอบเหมือนกับหลายๆครั้งที่ผ่านมาไม่รับผิดชอบอะไรใช่หรือเปล่าจำนำข้าวก็ดีธุรกิจบ้านเรืออาทอก็ดีกล้ายางก็ดีสารพัดที่โกงกันไปเนี่ยท้ายที่สุดใครรับผิดชอบ ประชาชนต้องรับผิดชอบใช่หรือเปล่าต้องเอาภาษีของประชาชนไปใช้หนี้ใช่หรือเปล่าทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศไม่มีใครรับผิดชอบในสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกันวันนี้จะ 35,000 ล้านบาท จริงๆแล้วเนี่ยสส มันน่าจะสำนึกได้ใช่หรือเปล่าพี่น้อง เงินของประชาชนยืมเข้ามาก่อนได้เป็นการล่วงหน้า advance มาได้ใช่หรือเปล่าแต่เมื่อ advance มาแล้วก็ต้องจ่ายเขาใช่หรือเปล่า แต่พอถึงเวลาที่จะจ่ายก็ไปเอาใจรัฐบาลเอาใจนักการเมืองโดยอ้างว่า ถ้าพรบงบประมาณไม่ผ่านประเทศชาติจะเป็นปัญหาก็เลยเอาด้วยกับรัฐบาลตั้งแต่ชั้นครม.สสทั้งหมดเมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้แสดงว่าตั้งใจที่จะเบี้ยวประชาชนใช่หรือเปล่า ตั้งใจจะเบี้ยวหนี้ของธนาคารรัฐซึ่งเป็นธนาคารของประชาชนใช่หรือเปล่าพี่น้อง แสดงว่าต้องมีความผิดทั้งหมดใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ปปช.ไอ้มันวิ่งก็วิ่งไปจะล็อบบี้กันให้ตีนผิดหัวขีดหัวคว่ำยังไงก็แล้วแต่เพียงแต่วันนี้ถ้าปปช.ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาความสูญเสียความเสียหายก็ไม่เกิดขึ้นใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรามาเรียกร้องและยืนหยัดกันในวันนี้ส่วนมันจะสำเร็จหรือไม่อย่างไรนั้นเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามต่อไปแต่ว่าสิ่งที่ปรากฏชัดก็คือว่าทุกเรื่องที่เราเคลื่อนทุกเรื่องที่เราทำคณะหลอมรวมตั้งแต่มีคปท.ต้องมีสปปส.ต้องมีกองทัพธรรมรวมตั้ง จนมาเป็น กลุ่มรวมพลังปกป้องอธิปไตย นะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยทุกเรื่องมันเป็นความจริงหมดเลยใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าทุกเรื่องที่เราพูดทุกเรื่องที่เราแซะทุกเรื่องที่เราดึงขึ้นมาให้สังคมได้เห็นให้สังคมได้รับรู้ให้สื่อมวลชนได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความจริงทั้งหมดใช่หรือเปล่าพี่น้อง ใช่หรือเปล่านี่คือความจริงที่เราสร้างขึ้นเราไม่ได้พูดในสิ่งที่ไม่จริงเราไม่ได้พูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในท้ายที่สุดสิ่งที่บังเกิดขึ้นสิ่งที่ปรากฏขึ้นทั้งในประเทศและแนวตะเข็บชายแดนการสูญเสียอธิปไตยของประเทศรัฐบาลขายชาติรัฐบาลไส้ศึกท้ายที่สุดมันเป็นความจริงทั้งนั้นใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าเร็วๆนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ทำหน้าที่ไปแล้วนั่นมันชี้เห็นว่าสิ่งที่เราทำพวกเราทั้งหมดที่ร่วมกันทำเราเนี่ยเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เรากำลังปฏิบัติธรรมใช่หรือเปล่าพี่น้องการปฏิบัติคือทำความจริงให้ปรากฏใช่หรือเปล่าความจริงต้องเป็นความจริงใช่หรือเปล่าพี่น้อง ถ้าเราปล่อยให้ความชั่วมันครอบงำความดีถ้าเราปล่อยให้อาธรรมทำลายธรรมะสังคมก็อยู่ไม่ได้แผ่นดินก็จะล่มสลาย ดังนั้นนี่คือภารกิจหน้าที่ของพวกเราทุกคนดังนั้นขอให้พวกเราได้ภาคภูมิใจ แม้ว่าการต่อสู้ของเราอาจจะจำเป็นต้องใช้เวลาเพราะว่ามันไม่แค่ดีดนิ้วหรือลัดมือเดียวที่มันสำเร็จได้เพราะพวกนี้มันก็วิ่งเต้นกันสารพัดใช่หรือเปล่านักการเมืองชั่วนักการเมืองเลวมันก็พยายามดิ้นสารพัดเพื่อตัวเองรอดใช่หรือเปล่าดังนั้นเมื่อมันมีอำนาจมันจึงใช้กระบวนท่าทุกกระบวนยุทธ ในการที่ตัวเองหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาข้อกล่าวหาและความชั่วทั้งมวล ดังนั้นเมื่อเขาทำแบบนี้ก็ต้องประกาศศัตรูกับประชาชนใช่หรือเปล่าพี่น้อง เราก็ต้องสู้กับมันใช่หรือเปล่า สู้ไม่สู้ ท้อไม่ท้อ เหนื่อยไม่เหนื่อย พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เราจะต้องยืนหยัดต่อสู้ต่อไปเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองของเราขอบคุณครับ